สวัสดีครับวันนี้โมเชน่าครับอยู่ในเกม Evade นะครับแล้ววันนี้ พี เอฟ ซี ก็มาเล่นด้วยได้ครับ แล้ว Daily Storm ขอดูก่อน ฮะ Night Light You โหไม่ไม่พอ ไม่พอพอนับ chapter ให้มีอะไรมาก อันนี้ก็จะเป็น lantern นะทำให้สว่างเป็นวงนับ แต่นี้เป็นไฟฉายเป็น basic นับ Night Vision ก็เห็น แบบทุกทุกที่นับที่มันทำให้เป็นสีเขียวซึ่งสว่าง อันนี้ผมใช้นี่อยู่นะ ผมยังไม่ได้ใช้เลย แล้วอันนี้เป็นทำให้สว่างนะอยู่สามนาที นี่เซนเซอร์ให้จะได้เห็น next bot นับสามนาทีเหมือนกัน next bot ใกล้ๆนิดหนึ่งนับนี่โนคาคูล่าเพิ่ม speed แบบเร็วมากๆ แค่หกวิ boost คืออันนี้ถ้าเราวางนะ อย่างเช่นเดี๋ยวผมเข้าไปเล่นในเกมเลย ถ้าเราวาง ตรงนี้แล้วเราก็เดินไปแล้วก็ไปเจอ next bot ตรงนี้เราก็วิ่งมา แล้วก็โดนนี้เราก็จะเพิ่ม speed นิดนึงนะ ใช่ครับ จะเพิ่ม speed นิดนึงครับ แล้วต่อไปก็จะ เป็น beacon นะก็จะทำเป็นเหมือนความร้อนมั้งแสงความร้อนทำให้เราเห็น เห็นเพื่อนหรือเรานับ แล้วนี้ landmine เอาไว้สำหรับทำ damage ใส่ next bot นับ ใช่ครับ แล้วก็ทำ damage ใส่ทหารด้วยนะแต่แนะนำนะใช้ในใช้ในตอนทหารดีกว่า แต่ทหารเกิดใหม่ได้นะ แต่ก็ยังดีอยู่แบบดักสองทางแล้วก็ทำทำให้ทางนั้นโล่งก่อนได้เลย <gasps> ไม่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  teleporter อย่างที่ระวังตรงนี้แล้วก็ตรงนั้นก็น่าจะ teleport ไปเครื่องนั้นได้ อันนี้ก็ป้องกัน ป้องกันเอ่อ next bot ปกตินะ ไม่แน่ใจป้องกันทหารไหมเพราะไม่เคย อืม
โอเค
อืมอืมอ่าพีเอฟซีมาแล้ว
พี่กลับมาแล้วตอนนั้นตอนโอ้ย เข้ามาแล้วก็โดน
อ่า
Nextbot ล่าเลยคือตอนนั้นอะพี่ไปซื้อท่าเต้นมาใหม่สองท่าแค่นั้นเอง
ฮิฮ่าฮ่าฮ่า
แต่เสียไปเป็นพันเลย
เอาจริงดิพี่เอฟซี
yes
พี่เอฟซี
พี่ชอบท่าเนี้ย อ๋อน่ารัก
ค่าอะไรซื้อได้ไง
แปดร้อยแค่แปดร้อยโอ้ไม่นะรู้สึก
ว้า ว้า แล้วเขาก็เล่าไว้สำหรับกินอย่างเช่นตอนเมื่อกี้นะแต่ถ้าทุกคนกระโดดไม่ทันก็แนะนำให้กินนะ ใช่ครับ
เราต้องไปหาเซฟนี่
ไฟอาริไฟ the river that open the safe room safe room หรือ dangerous room ไม่เข้าใจ
มันจะ save อยู่นะ
มัน safe จริงแต่เวลาคนอันนั้นน่ะ
พี่โมเซ่ลองไปหาบ้านตรงบ้านสีเหลืองมันจะมี
เพื่อนอย่าลากมา โอ้ย คนจะช่วยเพื่อน เล็บโปด ช่วยนับ
อาจจะพูดน้อยนึงนะทุกคนเพราะเสียงของเราไม่ค่อยได้ไป
โอ
กับเซ่เนาะ
้ ยโอ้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 ฆ่าคนไปเยอะเลย ไม่เป็นไรใช่ไหม หนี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 โอ้ผิดด้านขอโทษครับพี่ ผิดด้าน ผิดด้าน โอเค รีไวโปรนิโคศูนย์หนึ่งตายอีกรอบหนึ่งใช่ไหมเนี่ย อ้าว อ้าว เพิ่งเห็นไปเมื่อกี้ ไม่ใช่ช่วยล่อหน่อย
โอ้มีคนติดอุ้มด้วย
ช่วยคนละแวกนี้ โอ้โห เกือบจะตุย โปรยโปรโปรตุยอีกแล้ว แล้วก็ตุยด้วย
โอ้ย
ไม่ได้ยากนะ แต่คือ
โอ้
ไม่ทัน ซึ่งมีคนรอดแค่สามคน เพื่อนตบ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 คืนน้ำใจหน่อย ตบคืนน้ำใจหน่อย โอ้ยขอบคุณเพื่อน จะช่วยเพื่อนคนนี้เยอะนะ ยังไม่ได้ยังผมยังไม่ได้ทำอะไรให้เขาเลย แล้วเขาก็จะมาช่วยผม ถ้าเขาตายไม่เป็นไร เพราะเขาทำสุดชีวิตแล้ว แต่ผมก็มีเมนิคิกอยู่นะนี่เพื่อคนวนหน่อยนะ
มันทำให้เราอึดแล้วก็คานเร็วขึ้นโอ้ผู้หญิงคนนี้มาตอบแทนแต่ว่าเขาก็ล้ม
ฮะ อ้าว
อยู่ดี
อ้าว คนเดียว ตายแล้วพี่เอฟซีตายแล้วตายแล้ว
เหลือคนเดียว
อ่า ทันพอดี
แต่เรานับว่าเราเป็นเดทนี่ใช่ไหม
ใช่งือแต่ผมได้ตังค์เยอะนะ
ร้องไห้
<laughs> ต้องการแค่ตังค์มันนี่ ลืมมันนี่ เกมนี้รักมันนี่
ท่านี้ก็น่ารักนะพี่ว่า
ชิป เดินไม่ได้นะ ต้องกด จี เท่านั้น เนซี่จะทางฐานเลยไหม ฐานอะ
เออไม่สร้างได้ไหมไม่อยาก
โอเคโอเค
จะสร้างก็ต่อเมื่อเป็นพวกอันนั้นนะอ่าอันนั้นนะโมจิโมชิ
ใช่ โมจินะ ผมลืมบอก โมจิเป็นตัวที่น่ากลัวไม่สุดนะ
โมชิ
จะมีโมจิปกติซึ่งวิ่งเร็วกว่า Nextbot ปกตินะ ใช่ครับ ผมพูดจริงครับวิ่งเร็วกว่า
มันจะมีโมจิตาแดงด้วย
วิ่งเร็วกว่าแล้ว แล้ววิ่งเร็วมากนะ แต่ถ้าเป็น Angry Moji นี่คือส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่มากๆ
มันจะวิ่งเร็วตามันแดงด้วย
คือตาแดงนะ แล้วก็วิ่งฆ่าคนทั้งแมป ใช่ครับ แต่คนที่แบบที่ลับๆจริงๆถึงจะรอดอะหรือว่าแบบเก่งจริงอะโปรจริงอะคือวิ่งเร็วกว่าเรากินโฮคาโคล่า โฮคาโคล่าก็ยังไม่ได้ช่วยอะไรนะ ก็กินไปก็เสียประโยชน์อะ แต่ไล่คนอื่นอยู่แหละ รีบกินนับ รีบกินแล้วก็รีบใช้บาเรียทุกแบบถ้าในห้องนั้นมีคนแบบร่วมมือกันก็ใช้บาเรียกันให้หมดเลยนะ
ไม่เห็นเจอสวิตช์ตรงไหนเลย
โลเฮสมินดาว กาทู ลู ผมเกือบตาย แหมเต้นนะ
อืมพี่ว่า พี่หาสวิตช์ไม่เจอ
เอา หยิบไม่ได้เพื่อนปิดการหยิบทำไม ผมเกือบตายนิโคได้เยี่ยมนิโค นิโคได้แล้วอ่ะผมศาสตร์จะช่วยนิโค คิดว่า lantern สวยกว่านะ night vision ไม่ค่อยมีอะไร แม็กซี่ช่วยคนนั้นไม่ได้เลยอ่ะเขาไม่ให้อุ้มอ่ะ
ตรงไหนอะ
คนนั้นอ่ะ
ตรงนี้เหรอ
เอาแฮปซี่ช่วยได้อุตส่าห์ล่อ
อ๋อขอโทษแต่ว่ายังไงพี่โมเซ่ก็ช่วยไม่ได้อยู่ดีอะเนาะเพราะว่ามันต้องจูบด้วยมันต้องเป็นคนช่วย
เอ อ
แล้วมันอยู่ตรงไหนเนี่ย safe room ที่เปิด
อะ
safe room ที่หามาตั้งล้านชาติแล้ว
เปิด safe room ยังเหรอเฮ้ย บิดผมอยากช่วยบิด ผมจะแกล้งผู้หญิงคนนี้นะ เอาไม่ได้ โปรไม่นะโปรโปรคนเก่ง
อืม
ฮะผมกระโดดข้ามไม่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  โอ้โชคดีนะ
ซีวีโดนสตีฟไล่
สตีฟ มันเป็นฮีโร่บายไม่ใช่เหรอหรือเปล่า
เฮ้ยเราไปอะไรวะ
โอ้ โอ้โอ้ โอ้ขอบคุณขอบคุณที่เปิดการช่วย
พี่ไม่เคยเล่น ไมน์คราฟเลย
thank you ก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน
พี่ไม่เคยเล่นไมน์คราฟเลยพี่เลยไม่รู้แล้วพี่ก็ไม่รู้เรื่อง
ไม่พี่เอฟซี่เราเคยเล่นกันนี่
นานเลยโอ้ย
พี่แมปซี่ต้องช่วยพี่เอฟซี่ก่อนช่วยพี่เอฟซี่ หยิบไม่ได้
no
ไม่นะ เพื่อน โอ้ เพื่อนโอเคช่วยพี่ตัวเองก็ไม่ได้หรอ จะไร
เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้โอ้โหแล้วมันก็ตามมาไม่หยุด
ขอบคุณ รูปรีไวกาทูทันนะผมได้ตังค์ยี่สิบบาท free นะ รีไวสามคนได้ตังค์สามร้อย
เช่
สิบเลย
มามาดูท่าเต้นที่สองท่าเต้นที่พี่ซื้อไปใหม่นะคะ Peanut Butter Jam ไม่
ซื้อด้วยอยากซื้อด้วย นี่อะไรบ้างอะ Jester Shop Emote จีมอดแดนก็มีด้วย อยากได้อันนี้นะ แล้วก็อยากได้อย่างนี้ด้วย แฮปปี้ น่ารักดีอะแต่สามพันเลยอะไม่เอาอะไม่ไม่ซื้อดีกว่า
เออ
กดเล่นดีกว่า ฮะ เอฟ ซี Night Vision สว่างกว่านะ
ไม่พี่จะล้มพี่จะล้มเฮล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 
โอ้
โอ้
ยิงโดนตูเต็มเต็ม เพราะเมื่อกี้หมาเป็นหมาตัวเล็กนับแล้วหมาก็ด้านหน้าก็จะเล็กหน่อยด้านหลังก็จะใหญ่หน่อย คือมันจะเป็นแบบเอียงนับใช่ครับแล้วก็เฉียดตูดเรียบร้อย ตูดขาด ตูดขาด
เนาะ
โอ้ผมอยากใช้ไฟฉายมากกว่า ไฟฉายสวยกว่า เฮฟซี่ ขอบคุณมาก safe room อันนี้ก็มีประโยชน์นิดนึงนะ เพราะว่า โหโหตัวหน้าตัวตา พึ่งมาเลยติดปลั๊กเลยอะ มาที่ safe room ตรงนี้ตรงนี้ มาเร็วมาเร็ว ต้องปิดประตูด้วย
กำลังวิ่งไป
เร็วเร็วจะได้ปิด ปิดประตู
โอเคนะเงียบๆก่อน แต่ถ้ามันเปิดประตูเราก็ต้องไปปิดกันใหม่อีกเนาะ
เอ๊ะ เข้าไม่ได้ ถ้าผมใช้บั๊กล่ะ ทำไม่ได้ เฮฟซี่เราทำเหมือนไม่มีใครอยู่ เฮฟซี่อย่าอย่าอย่าทำเหมือนไม่มีใครอยู่
ทำไมอะ
ประตูทำไม
ประตูมันเปิดเองอะ ทำไมอะ พี่โมเซ่เป็นอะไรที่มือ
ไปแล้ว
มือพี่โมเซ่เป็นอะไร
ไม่รู้
ตัวเตี้ยเกินเหรอ
ตึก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 มันมือวิ่งนับตึงตึก ซี่เต้นตรงนี้ดีกว่าไหมตรงนี้ไม่ค่อยมีคนพี่เอฟซี่มาตรงนี้ ตรงนี้
เดี๋ยวเดินไปมันกำลังเดินไปอย่างนี้
เฮ้ สบายเนี่ย ผมชอบนี้นะสวยดี กันเมฆและทำให้คนอื่นเห็นง่ายขึ้นด้วย
โอ้ประตูเปิด
ประตูเปิดประตูเปิด
งอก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 
งอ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 
ตัวยังปิดไม่ได้ด้วย โอเค
thank you มา
จริงๆเราควรทำให้เพื่อนเข้ามาด้วยไหมหรือว่าไม่
ไม่
แต่จริงๆมันต้องอยู่ที่เพื่อนเนาะว่าแบบประตูมันเปิดแล้วเพื่อนจะมาเพื่อนก็เดินมาได้แล้วก็ให้เพื่อนเข้าอย่างเงี้ยมันแล้วแต่เพื่อนว่าเพื่อนจะเข้าไม่เข้า แต่ตอนนี้เราต้องปิดไปก่อนเพื่อกัน Nextbot ไม่ใช่ Nextbot สิ
ใช่ฐาน
ทหารเออ military
ประตูประตู
เลือกพี่อยู่แค่นี้ โอเค โอเค
นี่ไม่โดน
เฮ้ยไม่ตาย
โดนแค่นัดเดียวนะ
เซอร์ไว
ฮะผมทำไมผมได้อะ ฮะ
พี่โมจะได้ลงไหมหรือว่าได้เข้ากลางเกมไหม
อ๋อ ผิดอะไรอะแค่กด M ตอนที่ยังไม่เริ่ม
อืม
เสิร์ชบัสนะ อ่าก็คงจบคลิปนะเดี๋ยวตาต่อไปเราก็จะมาเอาเล่นต่อนะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมโม Channel มากเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ